คลิปนี้แนะนำเหรียญสามรุ่นนะครับ รับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ สี่พัน บาท เหรียญแรกเหรียญสิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ราคารับซื้อเหรียญสิบ ปี สามหนึ่ง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เหรียญสิบ บาท ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ สองห้าสามหนึ่ง สภาพผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นเป็นเหรียญแรกนะครับที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับว่าเหรียญไหนราคาสูงกว่าเหรียญสิบ บาท ปี สามหนึ่ง บ้างนะครับ เหรียญที่สองที่ผมจะมาแนะนำให้ลองสังเกตดูนะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับ เหรียญนี้จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ ราคารับซื้อปี สี่สิบ ห้า บาท เริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน นะครับ รับซื้อเริ่มต้นนะครับที่เหรียญละ สองพัน จนถึง สี่พัน บาทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะ drop ลงมาเยอะนะครับ ในกลุ่มซื้อขายบางคนพ่อค้าบางคนก็ขายไม่ถึง สี่พัน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ ก็อยากให้ลองสังเกตดูนะครับ เหรียญห้าบาท ที่รับซื้อ ปี สี่สิบ นะครับ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ มาดูกันต่อเหรียญที่สามสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ คลิปนี้สามเหรียญนะครับ เหรียญสุดท้ายเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนี้เป็นเหรียญจริงๆที่ส่งมาขายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเหรียญนี้ เอฟ ซี จากจังหวัดภูเก็ตส่งมาขายนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน จนถึง สี่พัน บาทนะครับ ใครมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับ เน้นดูรูปเหรียญนะครับ